สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพาไปเที่ยวเมืองบุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปถึงทางสามแยกสวายจีกนะคะ ซึ่งย่าพรมาจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ จะไปเที่ยวในตัวเมืองบุรีรัมย์ค่ะ เราก็ วิ่งผ่านถนนแล้วก็หมู่บ้านนะคะ บ้านที่อยู่เรียงราย ข้างทางนะคะ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่า บ้านเมืองของจังหวัดบุรีรัมย์เขาเจริญแค่ไหน เราก็วิ่งไปเรื่อยๆค่ะ จากสามแยกสวายจีกมานะคะ เพื่อที่จะเข้าตัวเมืองบุรีรัมย์ ก็จะผ่านทางแยกมากมาย ก็มีรถ วิ่งกันนะคะ ไม่ขาดสาย จังหวัดบุรีรัมย์นี้ก็จะมีอำเภอนะคะ เยอะมากๆเลย มียี่สิบกว่าอำเภอค่ะ แต่ว่า ย่าพรไม่รู้ว่า กี่อำเภอแน่ แต่รู้ว่ายี่สิบกว่า อำเภอใหญ่นะคะ เป็นจังหวัดใหญ่ค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นจังหวัดใหญ่มากๆเลย ท่านผู้ชมก็ลองมาเที่ยวดูนะคะ ย่าพรมาเที่ยว ย่าพรก็ได้มาถาม ราษฎรที่อยู่ในอำเภอ เมืองนะคะ กับอำเภอประโคนชัย ที่ได้ถามนะคะ ว่าได้ยินเสียงปืนไหมที่เขมรยิงเข้ามา เขาบอกว่าได้ยิน ถ้าประโคนชัยนี้ได้ยินมากๆเลยค่ะ เพราะว่าย่าพรไปแวะ ข้างทางเขามีการขายมะขามดองนะคะ แล้วก็ถามชาวบ้านดู ชาวบ้านก็บอกให้ฟัง ว่าได้ยินเสียงปืนมาก ตัวในตัวอำเภอเมืองนี่ก็ได้ยินเป็นครั้งคราว เพราะว่าเขาจะ ยิงเข้าทางอำเภอ ทางอำเภอประโคนชัยนะคะ ก็เลยทางนู้นก็จะได้ยินเสียงเยอะหน่อย ก็ดูไปนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ย่าพรก็ ถ่ายให้ดูข้างทางค่ะ เพราะว่านั่งอยู่ตอนหลังก็ไม่ได้นั่งข้างหน้านะคะ เราก็เลยถ่ายได้ข้างๆทาง ได้ให้ท่านผู้ชมดูว่าบ้านเมืองของจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเจริญมาก ตรงนี้ที่เห็นนี่ก็เป็นโรงแรมเก่าค่ะ คนเขาจะบอกว่าเป็นโรงแรมร้างเพราะว่าไม่ได้ทำการแล้ว ตอนนี้เราก็ติดไฟแดงอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็รถกำลังเคลื่อนตัวเข้าตัวเมืองนะคะ ในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นี่นะคะ ก็จะมีถนนมาก ถนนหลายสายเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็จะมีทางรถไฟค่ะ มีเส้นทางการเดินเดินรถไฟนะคะ ผ่านในตัวจังหวัดเลยนะอำเภออำเภอเมืองเนี่ย จังหวัดบุรีรัมย์มีทางรถไฟผ่านนะคะ ซึ่งย่าพรก็เคยไปถ่ายที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์มาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นสะพานค่ะ ก็ไปเขาก็มีแหล่งน้ำจังหวัดบุรีรัมย์นี่นะคะ เป็นจังหวัดใหญ่มากๆเลย เท่าที่ย่าพรเคยไปเที่ยวมานะคะ ย่าพรก็มาถ่ายคลิปที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่หลายวัดเลยค่ะ มีทั้งปราสาทต่างๆนะคะ ที่ย่าพรเคยไปถ่ายมา ไม่ว่าพนมรุ้งเขากระโดงวัดที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่ก็สวยงามหลายวัดเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองมาเที่ยวดูนะคะ นี่ตอนนี้ก็รถกำลังวิ่งอยู่ภายในตัวจังหวัดค่ะ ที่เราเรียกอีกนี่ก็อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นี่เองค่ะ เราก็วิ่งให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าข้างทางเขาก็จะมีบ้านเรือนราษฎรสถานที่ราชการ หรือเอกชนนะคะ อยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าตึกอาคารพาณิชย์ บ้านจัดสรรคอนโด หรือทาวน์เฮาส์นะคะ ที่ปลูกอยู่เรียงรายที่ข้างทางนะคะ ในตัวเมืองบุรีรัมย์ แล้วย่าพรก็จะถ่ายไปให้ ท่านผู้ชมดูนะคะ สุดที่ทางรถไฟ บุรีรัมย์ที่เขาผ่านแต่ไม่ใช่สถานีนะคะ เป็นแค่ทางรถไฟที่ผ่านตัวเมืองบุรีรัมย์เท่านั้นค่ะ ถ้าย่าพรพูดอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะคะ ย่าพรก็พูดไปเรื่อยๆตามที่ย่าพรเข้าใจ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ